สมอกหัวเราะและพยายามพันลูฟี่ด้วยเถาวัลย์สีขาวอีกครั้งลูฟี่เอียงศีรษะและเตะสโมเกอร์เข้าที่ท้องโดยตรงทำให้เขากระเด็นออกไปทันทีไอไอไอนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันคุณสัมผัสอาวุธหินทะเลชัดๆแล้วคุณยังมีแรงมาโจมตีฉันได้ยังไงจู่ๆสโมเกอร์ก็สงสัยในชีวิตของเขา นอกจากนี้เขายังสงสัยว่าอาวุธของเขาถูกทิ้งใครบอกคุณว่าถ้าคุณสัมผัสหินทะเลคุณจะสูญเสียพละกำลังฉันฝึกฝนจนสามารถใช้ฮาคิได้แม้กระทั่งใส่กุญแจมือคำพูดของลูฟี่ทำให้สโมเกอร์ตกใจยิ่งกว่าเดิมผู้คนจะเชื่อคำพูดเช่นนี้ได้อย่างไรฉันเกรงว่านาวิกโยธินไม่ได้พูดอย่างนั้นสโมกยังคงไม่เชื่อ ดังนั้นเขาจึงเอื้อมมือไปแตะที่ด้านบนของมือทั้งสิบจากนั้นทันใดนั้นก็รู้สึกไร้เรี่ยวแรงและร่างกายทั้งหมดของเขาก็ทรุดลงกับพื้นสิบมือก็จริงแต่ก็เป็นความจริงเช่นกันที่สตรอแฮกบอยไม่ได้รับผลกระทบแต่เป็นไปได้อย่างไร ไม่ใช่สามัญสำนึกหรอกหรือที่คนที่มีความสามารถจะถูกหินทะเลกักขังไว้ทำไมสามัญสำนึกถึงไร้ประโยชน์ที่นี่คุณเป็นคนงี่เง่าหรือไงกล้าดียังไงมาแตะหินทะเลด้วยตัวเองลูฟี่มองท่าทางของคนงี่เง่า ทันใดนั้นสโมกโกรธมากจนหายใจไม่ออกและสำลักซิก้าในปากของเขา ดังนั้นเขาจึงสลบไปคุณลองจินตนาการถึงฉากที่คนสูบบุหรี่ถูกควันไฟสำลักเหมือนกับแชมป์ว่ายน้ำที่ถูกแม่น้ำสายเล็กๆจมน้ำตายจู่ๆลูฟี่ก็ดูสับสนสโมกเวียนหัวจนไม่รู้จะทำอย่างไร ในเวลานี้ดูเหมือนเขาจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างและมองขึ้นไปบนหลังคาในทิศทางหนึ่งซึ่งมีออร่าอันทรงพลังที่ทำให้เขากลัวโฆษณาโยลูฟี่ นายทำสำเร็จแล้วคานมาถึงอย่างช้าๆในเวลานี้แต่ในไม่ช้าคานก็ผงะเช่นกันและมองไปทางนั้นเหมือนลูฟี่ ลูฟี่กดหมวกฟางและพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบคุณคานมีคนที่แข็งแกร่งอยู่ที่นี่ใช่นาวิกโยธินหรือเปล่าคานเห็นชายในชุดคลุมมีความรู้ของเขาและยิ้มทันทีไม่มันเป็นคนรู้จักคนรู้จักก่อนที่ลูฟี่จะได้ทันถามคานก็ตะโกนขึ้นมาว่าดารัก นายจะไม่ปรากฏตัวเหรอ ทันทีที่พูดจบชายในชุดคลุมก็ปรากฏตัวขึ้นบนหลังคาทันทีคานและลูฟี่ก้าวขึ้น moonwalk ไปหาชายที่สวมผ้าคลุมและสิ่งที่พวกเขาเห็นคือใบหน้าที่หยาบกร้านของฮาคิพร้อมเครื่องหมายพิเศษลุงคนนี้เป็นใครทำไมหน้าเขามีรอยรองเท้าลูฟี่ถามอย่างไร้หัวใจ คำพูดเหล่านี้ทำให้ทั้งเดรโกและคาอดไม่ได้ที่จะกระตุกปากของพวกเขาลูฟี่นี่มังกี้พ่อของเธอดีดแรกนักปฏิวัติคานแนะนำตัวอ๋อพ่อผมเองครับลูฟี่ผงะไปในขณะที่เขาพูดแล้วก็โต้ตอบเอ๊ะเอ๊ะนี่พ่อฉันเหรอฉันมีพ่อด้วยเหรอ แน่นอนว่าคุณมีพ่อไม่อย่างนั้นคุณคงคิดว่าคุณเป็นมังคีกิงที่กระโดดลงมาจากก้อนหินแต่นี่อาจารย์คานใครคือราชาลิงอย่ากังวลว่าซุนงอคงเป็นใครอย่างไรก็ตามนี่คือพ่อของคุณฉันยืนยันกับชายชราแล้ว เมื่อลูฟี่ได้ยินว่าเขายันยันกับกราฟเขาก็เชื่อในทันทีแม้ว่าเขาจะมีบุคลิกที่เป็นอิสระและเรียบง่ายแต่คนแปลกหน้าที่เขาพบเป็นครั้งแรกคือพ่อของเขาและเขาไม่รู้ว่าจะเข้ากับเขาได้อย่างไรในระยะเวลาหนึ่งไม่ใช่แค่ลูฟี่แต่รวมถึงดอแรกด้วยโฆษณาเมื่อพ่อลูกสุดแปลกมาเจอกันจะว่ายังไง คานคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่าลุงโดราซาโบทำงานที่บ้านคุณหรือเปล่าซาโบผมบลอนด์คนนั้นชอบเล่นท่อราโก้ตกตะลึงคุณรู้จักซาโบไหมลูฟี่ก็ผงะเช่นกันเขาบอกคานเกี่ยวกับซาโบแต่ตอนนี้คานถามพ่อของเขาเกี่ยวกับซาโบจริงๆและเขาหมายความว่าซาโบยังมีชีวิตอยู่ ลูฟี่กดไหล่ของดราโก้ทันทีด้วยความตื่นเต้นและถามเสียงดังว่าลุงชูบรินไม่นะพ่อซาโบยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเขายังมีชีวิตอยู่เหรอดราโก้นึกถึงสถานที่ที่เขาช่วยซาโบและรู้ทันทีว่าลูฟี่และซาโบรู้จักกันและมีความสัมพันธ์ที่ดีคานอธิบายอยู่ข้างๆลูฟี่ซาโบและเอสเป็นพี่น้องร่วมสาบาน ดราโก้ตกตะลึงเขาจึงพูดยืนยันว่าลูฟี่ซาโบยังมีชีวิตอยู่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากกระสุนของมังกรสวรรค์ ฉันบังเอิญผ่านมาเพื่อช่วยเขาแต่ดูเหมือนเขาจะสูญเสียความทรงจำบางส่วนไปเพราะอาการบาดเจ็บสาหัสว้าวเยี่ยมมากซาโบไม่เป็นไร เขายังมีชีวิตอยู่เยี่ยมมากวูฮู ลูฟี่ร้องไห้ทั้งน้ำตาแต่มุมปากของเขากลับโค้งขึ้นเขามีความสุขจริงๆความสุขของพี่ชายที่สูญเสียและได้กลับคืนมาอาจเป็นเรื่องยากสำหรับคนทั่วไปที่จะเข้าใจแต่ก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นหวั่นไหวน้ำตาคลอในดวงตาของคานแต่เมื่อคานเห็นว่าดราโก้กำลังสูญเสียเขาก็โกรธเล็กน้อยดอรัก ในฐานะผู้ปกครองคุณจะทำอย่างไรเมื่อเห็นลูกของคุณร้องไห้ดราโก้ตัวสั่นไปทั้งตัวจากนั้นยื่นมือที่สั่นเทาออกมาตบไหล่ลูฟี่เบาๆแล้วพูดอย่างอบอุ่นว่าลูฟี่ไม่ต้องห่วงซาโบยังมีชีวิตอยู่และสบายดีกับฉันอยู่กับฉันที่นี่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาฉันเชื่อเจอกันใหม่เร็วๆนี้และซาโบน่าจะฟื้นความทรงจำได้ในตอนนั้นใช่ขอบคุณพ่อ ลูฟี่เช็ดน้ำตาและยิ้มกว้างโฆษณาในขณะนี้เดรักอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขผิดปกติ ในฐานะนักปฏิวัติที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินเท่านั้นเขาไม่สามารถแม้แต่จะพบกับลูกชายของเขาแบบสบายๆซึ่งทำให้เขารู้สึกผิดต่อลูฟี่มากตามคำกล่าวที่ว่าอุดมคติและความรักในครอบครัวไม่สามารถเป็นทั้งสองอย่างได้และเขาเองก็เช่นกันผู้ที่สามารถช่วยลูฟี่ได้เป็นครั้งคราวเท่านั้น เขามีความสุขมากโดยธรรมชาติที่สามารถพูดคุยกับลูกชายได้อย่างมีความสุขในตอนนี้เขาจึงถามเสียงดังว่าลูฟี่บอกพ่อสิความฝันของคุณคืออะไรลูฟี่ตอบเสียงดังฉันอยากเป็นวันพีซที่เป็นอิสระถ้าอย่างนั้นไปให้ถึงฝันวิ่งไปที่ทะเล คานมองจากด้านข้างคำพูดของพ่อและลูกชายฟังดูแปลกประหลาดมาก แต่พวกเขาดูกลมกลืนกันผิดปกติคานอยากถ่ายรูปแต่นึกถึงตัวตนของดอรักและสุดท้ายก็กดความคิดของเขาในเวลานี้เครื่องดักฟังโทรศัพท์ในกระเป๋าของเขาดังขึ้นและคานเลือกที่จะวางสายโดยตรง นี่คือข้อตกลงกับลีจีทันทีที่คุณเห็นกองเรือนาวิกโยธินกลับมาคุณจะแจ้งให้เขาทราบทันทีด้วยเครื่องดักฟังทางโทรศัพท์ที่กล่าวว่าตอนนี้เป็นเวลาที่จะถอยลูฟี่กองเรือกลับมาแล้ว เจอกันที่ท่าเรือคานกล่าวทันที เอาล่ะได้เวลาแล้ววันนี้ฉันสนุกมามากพอแล้วลูฟี่ยิ้มและกดหมวกฟางพ่อไปก่อนนะทักทายซาโบเอาล่ะดูแลตลอดทางเดรักกล่าวลาอย่างเคร่งขรึมลูฟี่กระโดดลงมาจากหลังคาแต่คานยังอยู่คานชี้ไปที่มอเตอร์ไซค์ของสโมเกอร์แล้วพูดว่าลูฟี่ดูสิมอเตอร์ไซค์คันนี้เท่มาก ขี่มันออกไป ลูฟี่ก็ประหลาดใจเช่นกันเขาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นซอแล้วเผลอเหยียบคันเร่งพุ่งไปข้างหน้าแต่ลูฟี่ไม่กลัวเลยแต่กลับตื่นเต้นมากฮ่าฮ่าฮ่าอาจารย์คานมอไซค์คันนี้หล่อจังลูฟี่ นายไปก่อนฉันจะไปที่นั่นคานตะโกนมองดูลูฟี่หายเข้าไปในสี่แยกดราโก้ถามว่าคุณมีอะไรจะบอกฉันไหมคาน คานหยิบเรดาร์และเครื่องดักฟังของโทรศัพท์ออกมาโดยตรงนี่คือเรดาร์ของผลปีศาจ มันสามารถตรวจจับตำแหน่งของผลปีศาจได้ในระยะหนึ่งสะดวกและใช้งานได้จริงต้องชาร์จเมื่อใดก็ได้มี เครื่องดักฟังโทรศัพท์ด้วย เราสามารถติดต่อและแลกเปลี่ยนข้อมูลบางอย่างได้ตลอดเวลาหรือคุณกับซาโบสามารถคุยกับลูฟี่ได้ตลอดเวลาที่คุณต้องการเรดาร์ผลไม้ปีศาจดราโก้จับเรดาร์ด้วยความประหลาดใจนี่เชื่อถือได้ไหมคานเต็มไปด้วยความมั่นใจเชื่อถือได้มาก เรดาร์พบลูกเรือสามคนบนเรือลูฟี่ทั้งหมดงั้นขออีกได้ไหมครับตอนนี้ไม่มีเพิ่มเติมแล้วและต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการทำเช่นนี้ ดราโก้รู้สึกเสียใจเล็กน้อยแต่ไม่ผิดหวังแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจกองทัพปฏิวัติปัจจุบันยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาและต้องการกำลังรบที่ทรงพลังอย่างมาก ผลปีศาจเป็นสิ่งจำเป็นในการบ่มเพาะผู้ที่แข็งแกร่งในเวลาอันสั้นด้วยเรดาร์ผลปีศาจนี้เขารู้สึกว่าสามารถปล่อยมือและเท้าได้ในอนาคตและเครื่องดักฟังทางโทรศัพท์คานคนนี้มีความคิดมากมายแต่นั่นเป็นเพียงสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นในกรณีนี้เราร่วมมือกันอย่างมีความสุขลูฟี่ไว้ใจคุณและคุณสามารถติดต่อฉันได้ทุกเมื่อที่ต้องการความช่วยเหลือดียินดีให้ความร่วมมือโฆษณา คานพูดด้วยรอยยิ้มแต่จู่ๆก็เปลี่ยนหัวข้อลุงดอรักฉันมีคำถามสุดท้ายหนึ่งข้อ แม่ของลูฟี่เป็นน้องสาวของโรเจอร์หรือเปล่าคานเห็นหลังของโดแรกวิ่งหนีไปคานก็อดไม่ได้ที่จะเม้มปากเห็นได้ชัดว่าผู้ชายไม่ต้องการพูดถึงเรื่องนี้ถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันจะไม่ถามคำถามนั้นฉันควรจะถามว่าแม่ของลูฟี่เป็นน้องสาวของคิซารุหรือเปล่าคานไม่รอช้าอีกต่อไปมองไปที่สโมเกอร์ที่สลบสลายเป็นอย่างแรก จากนั้นกระโดดลงมาจากหลังคาเอามือออกไปสิบข้างและมุ่งหน้าไปยังท่าเรือไม่นานหลังจากที่เขาจากไปสโมเกอร์ก็ลืมตาขึ้นซึ่งเต็มไปด้วยสีสันที่ซับซ้อนสโมเกอร์ไม่คาดคิดว่าดราโก้และเด็กชายหมวกฟางจะกลายเป็นท่าเรือเมืองโลก ซอโร ซันจี นามิและซันโกมาถึงแล้วอุสปกำลังบินอยู่บนท้องฟ้าจ้องมองกองเรือนาวิกโยธินขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบเมืองล็อกอย่างกระวนกระวายมีเรือรบลำซึ่งมีราคาแพงมากแม้ว่าอุซัปจะแข็งแกร่งขึ้นแต่การเผชิญหน้ากับฉากนี้เป็นครั้งแรกเขาก็ยังอดไม่ได้ที่ขาของเขาจะสั่นคุณลูฟี่กับคานอยู่ที่ไหนซันจิเอ่ยถามคนอื่นส่ายหัวอย่างว่างเปล่าพวกเขาไม่เห็นลูฟี่และคานในขณะนี้แสงสีทองส่องประกายบนเรือรบในระยะไกลจากนั้นร่างหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศของท่าเรือสูทลายทางสีเหลืองเสื้อคลุมความยุติธรรมหน้าลุงอนาถ ใครนอกจากคิซารุทะเลพลเรือเอกิซารุอุสปกรีดร้องด้วยความตกใจจนเกือบตกจากอากาศโซโลและคนอื่นๆบนพื้นก็ประหลาดใจเช่นกันแต่คิซารุก็มาถึงก่อนอุซับสไนเปอร์หมวกฟางนันกล่าโจรสลัดโรโรโนอาโซโลแมวขโมยน้อยนามิแบล็กฟุตซันจิอาจารย์สะกดจิตจังเกาและราชาสิงโตริกกี้โอโอโอลูกเรืออยู่ที่นี่ยกเว้นกัปตันหมวกฟางลูฟี่งั้นมาจัดการกันกับคุณก่อนแล้วค่อยจับเด็กหมวกฟางคิซารุพูดก่อนจะมองไปที่อุซับความเร็วคือพลังคุณเคยถูกเตะด้วยความเร็วแสงไหมโฆษณา ทันทีที่มนต์คลาสสิกออกมามันก็ปรากฏขึ้นเหนือหัวของอุซับโดยตรงในวินาทีต่อมาและเตะอุซับลงไปที่พื้นด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวทุบทะลุตึกโดยตรงอุซับโซโลและคนอื่นๆตะโกนอย่างกระวนกระวายแต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะขยับเขยื้อนเพราะคิซารุอยู่ที่นี่หวด แสงสีทองสว่างวาบและร่างสูงก็ปรากฏตัวขึ้นข้างงองอโซโลส่งโซโลไปที่กำแพงด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวหัวสาหร่ายสีเขียวซันจิรูม่านตาแล้วผลักนามิไปหาซันโกทันทีจากนั้นชุดของทักษะการเตะแบบผสมผสานก็ปรากฏขึ้นแต่เมื่อเตะไปที่คิซารุการเตะก็ว่างเปล่า บัดซบ มันเป็นความสามารถของโลเกียจริงๆเหรอถ้าไม่มีฮาคิฉันรับมือมันไม่ได้จริงๆทักษะการเตะที่น่าทึ่งหยิกเสื้อคิซารุพูดอย่างเกียจคร้านเลเซอร์ยิงออกมาจากปลายนิ้วของเขา ทะลุผ่านไหล่ของซันจิโดยตรงเลเซอร์ยังระเบิดลงทะเลด้านหลังซันจิทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ซันจินามิและเซนโงะไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้มารินแอมเมอร์แข็งแกร่งเกินไปเร็วมาก แถมยังปล่อยแสงเลเซอร์ได้อีกด้วย ความแข็งแกร่งของพวกเขาเปลี่ยนไปเป็นเป็นขั้นสูงสุดซึ่งไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะรับมือได้เลยลูฟี่คุณคานมาเร็วเข้าบางทีเมื่อได้ยินเสียงเรียกเสียงร้องแหลมสูงของลูฟี่ก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงคำรามขนาดใหญ่ คิซารุก็หยุดด้วยความอยากรู้อยากเห็นเช่นกันและมองไปยังทิศทางของที่มาของเสียงฉันเห็นลูฟี่ขับมอเตอร์ไซค์เท่ๆออกอาละวาดเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถขับมันได้เลยแต่เขารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ขับมันและดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเลี้ยวอย่างไรและชนเข้ากับบ้านหลังหนึ่งโดยตรงโชคดีที่ลูฟี่กระโดดขึ้นก่อนจึงหลบแรงงอกระแทกได้โฆษณาหึ มันอันตรายมันอันตรายหลังจากพูดจบเขาก็เงยหน้าขึ้นและเห็นนามิกับซันเกามีสีหน้าพึงพอใจในขณะที่ซันจิกำลังจับไหล่ที่มีเลือดออกด้วยสีหน้าเจ็บปวดหลังจากนั้น โซโลและอุซาบก็ออกมาจากบ้านทันทีด้วยความตื่นตระหนกลูฟี่เข้าใจทันที เขามองไปที่คุณลุงในชุดสูทสีเหลืองและถามว่าคุณลุงนี่คือนาวิกโยธินคิซารุและชื่อของเขาคือโปลูซาลูลูคิซารุพูดไม่ออกและพูดอย่างมีเลสไนว่ามันคือโปลูซาลิโนโอโพลูซาลูลูฉันลูฟี่ชายพูดจะเป็นวันพีซไม่ใช่โพลูซาลูลูแต่เป็นโพลูซาอ้อลืมซะคุณชื่อคิซารุคู่หูของคุณถูกชายชราคนนี้ทุบตีมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับมารีนที่จะต่อสู้กับโจรสลัดเข้าใจแล้วพลเรือเอกลูฟี่กดหมวกฟางแล้วยิ้มกว้างงั้นให้ฉันลองเป็นพลเรือเอกก่อนเข้าแกรนไลน์ทุกคนในหมวกฟางยิ้มทันทีเมื่อได้ยินสิ่ง นี้ดูสินี่คือกัปตันของพวกเขา ก่อนเข้าสู่แกรนไลน์ลองจินเหลียงของนาวิกโยธินแล้วถามผู้มาใหม่ที่สามารถพูดฮาคิแบบนั้นได้โอ้โอ้ผู้มาใหม่เป็นเสื้อโค้ทจริงๆคิซารุยังคงดูโง่เขลาถ้าอย่างนั้นคุณเคยถูกเตะด้วยความเร็วแสงไหมทันทีที่พูดจบชายคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังลูฟี่แล้วเตะหัวลูฟี่ด้วยขายาวๆลูฟี่ทำท่ามาโอบรอบมือขวาของฮาคิอาวุธยุทโธปกรณ์และถอยกลับและรู้สึกได้ถึงแรงมหันต์พุ่งเข้าเส้าเขาทันทีจากนั้นเขาก็ถูกเตะไปด้านข้างหลายสิบเมตรไถคูบนพื้นหก ลูฟี่ก็ประหลาดใจเช่นกันเขาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นซอแล้วเผลอเหยียบคันเร่งพุ่งไปข้างหน้าแต่ลูฟี่ไม่กลัวเลยแต่กลับตื่นเต้นมากฮ่าฮ่าฮ่าอาจารย์คานมอไซค์คันนี้หล่อจังลูฟี่ นายไปก่อนฉันจะไปที่นั่นคานตะโกนมองดูลูฟี่หายเข้าไปในสี่แยกดราโก้ถามว่าคุณมีอะไรจะบอกฉันไหมคาน คานหยิบเรดาร์และเครื่องดักฟังของโทรศัพท์ออกมาโดยตรงนี่คือเรดาร์ของผลปีศาจ มันสามารถตรวจจับตำแหน่งของผลปีศาจได้ในระยะหนึ่งสะดวกและใช้งานได้จริงต้องชาร์จเมื่อใดก็ได้มี เครื่องดักฟังโทรศัพท์ด้วย เราสามารถติดต่อและแลกเปลี่ยนข้อมูลบางอย่างได้ตลอดเวลาหรือคุณกับซาโบสามารถคุยกับลูฟี่ได้ตลอดเวลาที่คุณต้องการเรดาร์ผลไม้ปีศาจดราโก้จับเรดาร์ด้วยความประหลาดใจนี่เชื่อถือได้ไหมคานเต็มไปด้วยความมั่นใจเชื่อถือได้มาก เรดาร์พบลูกเรือสามคนบนเรือลูฟี่ทั้งหมดงั้นขออีกได้ไหมครับตอนนี้ไม่มีเพิ่มเติมแล้วและต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการทำเช่นนี้ดราโก้รู้สึกเสียใจเล็กน้อยแต่ไม่ผิดหวังแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจกองทัพปฏิวัติปัจจุบันยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาและต้องการกำลังรบที่ทรงพลังอย่างมาก ผลปีศาจเป็นสิ่งจำเป็นในการบ่มเพาะผู้ที่แข็งแกร่งในเวลาอันสั้นด้วยเรดาร์ผลปีศาจนี้เขารู้สึกว่าสามารถปล่อยมือและเท้าได้ในอนาคตและเครื่องดักฟังทางโทรศัพท์คานคนนี้มีความคิดมากมายแต่นั่นเป็นเพียงสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นในกรณีนี้เราร่วมมือกันอย่างมีความสุขลูฟี่ไว้ใจคุณและคุณสามารถติดต่อฉันได้ทุกเมื่อที่ต้องการความช่วยเหลือดียินดีให้ความร่วมมือโฆษณา คานพูดด้วยรอยยิ้มแต่จู่ๆก็เปลี่ยนหัวข้อลุงดอรักฉันมีคำถามสุดท้ายหนึ่งข้อ แม่ของลูฟี่เป็นน้องสาวของโรเจอร์หรือเปล่าคานเห็นหลังของโดแรกวิ่งหนีไปคานก็อดไม่ได้ที่จะเม้มปากเห็นได้ชัดว่าผู้ชายไม่ต้องการพูดถึงเรื่องนี้ถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันจะไม่ถามคำถามนั้นฉันควรจะถามว่าแม่ของลูฟี่เป็นน้องสาวของคิซารุหรือเปล่าคานไม่รอช้าอีกต่อไปมองไปที่สโมเกอร์ที่สลบไสลเป็นอย่างแรก จากนั้นกระโดดลงมาจากหลังคาเอามือออกไปสิบข้างและมุ่งหน้าไปยังท่าเรือไม่นานหลังจากที่เขาจากไปสโมเกอร์ก็ลืมตาขึ้นซึ่งเต็มไปด้วยสีสันที่ซับซ้อน สโมเกอร์ไม่คาดคิดว่าดราโก้และเด็กชายหมวกฟางจะกลายเป็นท่าเรือเมืองโลกซอโรซันจีนามิและซันโกมาถึงแล้วอุสปกำลังบินอยู่บนท้องฟ้าจ้องมองกองเรือนาวิกโยธินขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบเมืองล็อกอย่างกระวนกระวายมีเรือรบลำซึ่งมีราคาแพงมากแม้ว่าอุซับจะแข็งแกร่งขึ้นแต่การเผชิญหน้ากับฉากนี้เป็นครั้งแรกเขาก็ยังอดไม่ได้ที่ขาของเขาจะสั่นคุณลูฟี่กับคานอยู่ที่ไหนซันจิเอ่ยถามคนอื่นส่ายหัวอย่างว่างเปล่าพวกเขาไม่เห็นลูฟี่และคานในขณะนี้แสงสีทองส่องประกายบนเรือรบในระยะไกลจากนั้นร่างหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศของท่าเรือสูทลายทางสีเหลืองเสื้อคลุมความยุติธรรมหน้าลุงอนาถ ใครนอกจากคิซารุทะเลพลเรือเอกิซารุอุสปกรีดร้องด้วยความตกใจจนเกือบตกจากอากาศโซโลและคนอื่นๆบนพื้นก็ประหลาดใจเช่นกันแต่คิซารุก็มาถึงก่อนอุซับสไนเปอร์หมวกฟางนันกล่าโจรสลัดโรโรโนอาโซโลแมวขโมยน้อยนามิแบล็กฟุตซันจิอาจารย์สะกดจิตจังเกาและราชาสิงโตริกกี้โอโอโอลูกเรืออยู่ที่นี่ยกเว้นกัปตันหมวกฟางลูฟี่งั้นมาจัดการกันกับคุณก่อนแล้วค่อยจับเด็กหมวกฟางคิซารุพูดก่อนจะมองไปที่อุซับความเร็วคือพลังคุณเคยถูกเตะด้วยความเร็วแสงไหมโฆษณา ทันทีที่มนต์คลาสสิกออกมามันก็ปรากฏขึ้นเหนือหัวของอุซับโดยตรงในวินาทีต่อมาและเตะอุซับลงไปที่พื้นด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวทุบทะลุตึกโดยตรงอุซับโซโลและคนอื่นๆตะโกนอย่างกระวนกระวายแต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะขยับเขยื้อนเพราะคิซารุอยู่ที่นี่หวด แสงสีทองสว่างวาบและร่างสูงก็ปรากฏตัวขึ้นข้างงองอโซโลส่งโซโลไปที่กำแพงด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวหัวสาหร่ายสีเขียวซันจิรูม่านตาแล้วผลักนามิไปหาซันโกทันทีจากนั้นชุดของทักษะการเตะแบบผสมผสานก็ปรากฏขึ้นแต่เมื่อเตะไปที่คิซารุการเตะก็ว่างเปล่า บัดซบ มันเป็นความสามารถของโลเกียจริงๆเหรอถ้าไม่มีฮาคิฉันรับมือมันไม่ได้จริงๆทักษะการเตะที่น่าทึ่งหยิกเสื้อคิซารุพูดอย่างเกียจคร้านเลเซอร์ยิงออกมาจากปลายนิ้วของเขา ทะลุผ่านไหล่ของซันจิโดยตรงเลเซอร์ยังระเบิดลงทะเลด้านหลังซันจิทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ซันจินามิและเซนโงะไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้มารีแอมเมอร์แข็งแกร่งเกินไปเร็วมาก แถมยังปล่อยแสงเลเซอร์ได้อีกด้วย ความแข็งแกร่งของพวกเขาเปลี่ยนไปเป็นเป็นขั้นสูงสุดซึ่งไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะรับมือได้เลยลูฟี่คุณคานมาเร็วเข้าบางทีเมื่อได้ยินเสียงเรียกเสียงร้องแหลมสูงของลูฟี่ก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงคำรามขนาดใหญ่ คิซารุก็หยุดด้วยความอยากรู้อยากเห็นเช่นกันและมองไปยังทิศทางของที่มาของเสียงฉันเห็นลูฟี่ขับมอเตอร์ไซค์เท่ๆออกอาละวาดเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถขับมันได้เลยแต่เขารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ขับมันและดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเลี้ยวอย่างไรและชนเข้ากับบ้านหลังหนึ่งโดยตรงโชคดีที่ลูฟี่กระโดดขึ้นก่อนจึงหลบแรงงอกระแทกได้โฆษณาหึ มันอันตรายมันอันตรายหลังจากพูดจบเขาก็เงยหน้าขึ้นและเห็นนามิกับซันเกามีสีหน้าพึงพอใจในขณะที่ซันจิกำลังจับไหล่ที่มีเลือดออกด้วยสีหน้าเจ็บปวดหลังจากนั้น โซโลและอุซาบก็ออกมาจากบ้านทันทีด้วยความตื่นตระหนกลูฟี่เข้าใจทันที เขามองไปที่คุณลุงในชุดสูทสีเหลืองและถามว่าคุณลุงนี่คือนาวิกโยธินคิซารุและชื่อของเขาคือโปลูซาลูลูคิซารุพูดไม่ออกและพูดอย่างมีเลสไนว่ามันคือโปลูซาลิโนโอโพลูซาลูลูฉันลูฟี่ชายพูดจะเป็น one piece ไม่ใช่โพลูซาลูลูแต่เป็นโพลูซาอ้อลืมซะคุณชื่อคิซารุคู่หูของคุณถูกชายชราคนนี้ทุบตีมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับมารีนที่จะต่อสู้กับโจรสลัดเข้าใจแล้วพลเรือเอกลูฟี่กดหมวกฟางแล้วยิ้มกว้างงั้นให้ฉันลองเป็นพลเรือเอกก่อนเข้าแกรนไลน์ทุกคนในหมวกฟางยิ้มทันทีเมื่อได้ยินสิ่ง นี้ดูสินี่คือกัปตันของพวกเขา ก่อนเข้าสู่แกรนไลน์ลองจินเหลียงของนาวิกโยธินแล้วถามผู้มาใหม่ที่สามารถพูดฮาคิแบบนั้นได้โอ้โอ้ผู้มาใหม่เป็นเสื้อโค้ทจริงๆคิซารุยังคงดูโง่เขลาถ้าอย่างนั้นคุณเคยถูกเตะด้วยความเร็วแสงไหมทันทีที่พูดจบชายคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังลูฟี่แล้วเตะหัวลูฟี่ด้วยขายาวๆลูฟี่ทำท่ามาอบรอบมือขวาของฮาคิอาวุธยุทโธปกรณ์และถอยกลับและรู้สึกได้ถึงแรงมหาพุ่งเข้าเส้าเขาทันทีจากนั้นเขาก็ถูกเตะไปด้านข้างหลายสิบเมตรไถคูบนพื้นศูนย์ศูนย์ ฮะอันตรายจังคุณลุงทำอะไรอยู่ไม่แม้แต่จะทักทายลูฟี่มองไปที่แขนที่คุกรุ่นและแม้ว่าเขาจะบ่นแต่ก็ยังมีรอยยิ้มที่ตื่นเต้นอยู่บนใบหน้าของเขาโอ้มันสามารถป้องกันการโจมตีของชายชราหยิกเสื้อโค้ทคิซารุรู้สึกผ่อนคลายและปรากฏตัวบนหัวของลูฟี่อีกครั้งเกียร์สอง ลูฟี่เพียงแค่เปิดเกียร์สองของควันและสีที่รอบรู้จับการเคลื่อนไหวของคิซารุได้รีบถอยหลังไปสองก้าวเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของคิซารุและยิงเข้าที่ท้องของคิซารุด้วยปืนพกไอพ่นอย่างไรก็ตามมันว่างเปล่าท้องของคิซารุกลายเป็นจุดแสงถูกเจาะโดยกำปั้นยางของลูฟี่ ทำไมมันใช้ไม่ได้ล่ะ ฉันใช้ฮาคิชัดๆลูฟี่ไม่อยากจะเชื่อ ดังนั้นเขาจึงโจมตีต่อไปปืนกลไอพ่นยางปังปังปังปืนกลยางนั้นเร็วเกินกว่าจะมองเห็นได้และมันก็สามารถโจมตีคิซารุได้แต่ร่างกายของคิซารุนั้นเบามากและมันไม่สามารถเข้าถึงมันได้เลย ในแสงวูบวาบมีเท้าโผล่ออกมาจากด้านหลังศีรษะของลูฟี่โครมครามลูฟี่ถูกเตะกระเด็นออกไปโชคดีที่ลูฟี่พลิกตัวตีลังกากลางอากาศและร่อนลงสู่พื้นอย่างหมดลมหายใจฉันเข้าใจแล้วเป็นนาวิกโยธินจริงๆที่ทำนายคำทำนายของฉันและกลายเป็นทาสก่อนที่ฉันจะโจมตี แม้ว่าจะผ่านเทคนิคเพียงเล็กน้อยแต่ปัญหามากมายก็สามารถเห็นได้โฆษณานั่นคือคิซารุไม่ใช่แค่เร็วกว่าลูฟี่แต่ฮาคิสังเกตการยังดีกว่าลูฟี่อีกด้วย แน่นอนคิซารุทำพลเรือเอกมาหลายปีแล้วถ้าเขาถูกเด็กที่เพิ่งหัดเล่นเข้าครอบงำได้ง่ายๆก็คงเป็นการเสียเวลาเปล่าอย่างไรก็ตามแม้ว่าลูฟี่จะอ่อนแอว่าเล็กน้อยแต่คิซารุก็เอาชนะลูฟี่ได้ไม่ง่ายนักโซโลซันจิและคนอื่นๆที่กำลังดูการต่อสู้จ้องตรงมา เฮ้หัวหน้าคอเรลล่าเมื่อกี้คุณเห็นชัดไหมมือของซันจิสันเมื่อเขาจุดบุหรี่มันเร็วเกินไปฉันมองเห็นไม่ชัดเลยแม้ว่าฉันจะเปิดความรู้ก็ตามใบหน้าของโซโลน่าเกลียดยิ่งขึ้น ยิ่งพบเจ้านายมากเท่าไหร่โซโลก็ยิ่งรู้สึกอ่อนแอและอ่อนแอมากขึ้นเท่านั้นและเขาก็ยิ่งเกลียดตัวเองที่เติบโตช้าเกินไปแต่ไม่มีทางหรอก มันต้องใช้เวลาในการเติบโต ถ้าก่อนหน้านี้เราได้พบกับฮอกอายและราชสีห์ทองคำให้ทุกคนรู้ว่าพลังคืออะไรและตอนนี้เราได้พบกับคิซารุให้ทุกคนรู้ว่าความเร็วคืออะไรอย่างที่คานพูดความเร็วของคิซารุตามไม่ทันหนวดขาวและลูฟี่ยังไม่เพียงพอในตอนนี้อย่างไรก็ตามทุกคนต่างเชื่อมั่นในตัวลูฟี่และคานควรจะมาเร็วๆนี้ ปล่อยมันไปกลุ่มหมวกฟาง รองกองบัญชาการกองทัพเรือหัวเส้าซานจะส่งคุณไปที่อิมเพลดาว ชายมีหนวดเคราที่คาบซิก้าอยู่ในปากกระโดดลงมาบนมูนวอล์กและโจมตีซันจิที่อยู่ใกล้เขาด้วยตัวคนเดียวเมื่อเห็นเช่นนี้โซโลกำลังจะเคลื่อนไหวแต่จู่ๆขนของเขาก็ร่วงจนหมดซากุระเทนและเดดซีก็ขึ้นไปต่อสู้พร้อมกันเมื่อไรมีดสองเล่มฟันซากุระเทนและเดดวูด คนที่ยิงไม่ใช่มีดสองเล่มแต่เป็นมีดแปดเล่มแมงมุมผีพุ่งลงมาจากท้องฟ้าควบคุมมีดหกเล่มในเส้นผมของมันและฟันเข้าที่ร่างของโซโลปาดเลือดจำนวนมากออกทันทีโซโลแค่นเสียงและหลบกลับไปอย่างรวดเร็วหัวสาหร่ายสีเขียว ซันจิตกใจเล็กน้อยแต่หัวเชาซานฉวยโอกาสนั้นเตะเข้าที่ท้องและเตะออกไปไกลในทันทีทั้งโซโลและซันจิลุกขึ้นยืนพวกเขาดูน่าสังเวชแต่พวกเขายังคงยืนตัวตรงโฆษณาโซโลซันจินามิอุซับและซันโกะต่างกังวลมาก ซันจิจุดบุหรี่อีกครั้งและพูดเสียงเบาว่าคุณนามิโปรดป้องกันเรือด้วยจังโก้อุซับและลิจิและอย่าให้เรือเมอรี่จมโดยกระสุนของมารีน รองนายพลสองคนนี้มอบมันให้ฉันและการแปรรูปหัวคลอเรลล่าโซโลค่อยๆดึงอัครวดาอิจิออกมาแล้วกัดเข้าปากทำท่าสามดาบโดยไม่พูดอะไรสักคำ เมื่อเห็นเช่นนี้นามิทั้งสามก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก เมื่อเห็นว่ากองเรือนาวิกโยธินเข้ามาใกล้พวกเขาจึงรีบไปหาเมอรี่อย่างไรก็ตามรองนายพลสองคนนี้ก็กล้าหาญและมีทักษะเช่นกันเรือรบยังอยู่ห่างไกลจากท่าเรือพวกเขาจึงกล้าเหยียบมูนวอล์กเพื่อมาก่อนเวลา อาจเป็นเพราะความโกรธความโกรธที่ถูกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหลอกเพียงเพราะคุณสองคนต้องการจัดการกับรองแม่ทัพสองคนของเราเห็นได้ชัดว่าผีแมงมุมดูถูกโซโลและซันจิรองแม่ทัพหัวเซาซานปล่อยสองคนนี้ไว้ให้ข้าแล้วเจ้าไปจับตัวอื่นหัวเชาซานไม่คัดค้านเลยและไล่ตามนามิและคนอื่นๆซันจิและโซโลต้องการหยุดพวกเขาแต่ถูกขัดขวางด้วยมีดแปดเล่มที่แมงมุมผีถืออยู่หลังการต่อสู้โซโลและซันจิเกือบจมกองเลือดแต่พวกเขาก็ฝ่าการป้องกันของแมงมุมผีไม่ได้ตามคาดของรองผู้บัญชาการกองบัญชาการกองทัพเรือความแข็งแกร่งนั้นแข็งแกร่งมากซันจิพูดเสียงเบาเฮ้แม่ครัวนิสัยเสีย ร่วมมือกับฉันฉันจะใช้แรงกดดันนี้เพื่อทำลายตัวเองโซโลดูเหมือนจะพูดถ้อยคำที่ไร้ความหมายกับเลือดที่ไหลไปทั่วร่างกายของเขาอย่าตายนะโอ้ฉันจะไม่ตายก่อนที่จะบรรลุความฝันของฉัน เมื่อพูดเช่นนั้นทั้งสองก็พุ่งเข้าหาแมงมุมผีพร้อมกันโซโลเปิดทางด้วยกระบวนท่าเจ็ดสิบสองท่าแต่ถูกแมงมุมผีขัดขวางอย่างง่ายดายด้วยมีสองสามเล่มและซันจิถือโอกาสส่งชุดทักษะเตะ แมงมุมผีไม่สนใจและมีทั้งแปดเล่มก็ได้รำอย่างแข็งแรงไม่เพียงแต่ป้องกันการโจมตีของทั้งสองได้อย่างง่ายดายแต่ยังสร้างบาดแผลให้กับทั้งสองอย่างต่อเนื่องเมื่อเวลาผ่านไปแมงมุมผีอดไม่ได้ที่จะหงุดหงิดฉันเข้าใจแล้วพลังชีวิตของคุณดูเหมือนจะหวงแหนมาก แต่ก็นั่นแหละโฆษณา ตามที่แมงมุมผีพูดออร่าแห่งการฆาตกรรมบนร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆที่เมลินามีทั้งสามเพิ่งขึ้นเรือเมื่อมีหัวเชอเชนไล่ตามพวกเขา ซังเจโอคว้างเลื่อยวงเดือนคู่หนึ่งโดยตรงแต่หัวเชอเชนหลีกเลี่ยงได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามจุดประสงค์ของซังเจโอไม่ใช่เพื่อทำร้ายผู้คนแต่เพื่อสะกดจิตเทคนิคลับสะกดจิตดับเบิลริงคินเมื่อเลื่อยวงเดือนบินกลับมาในมือของซันเกาอีกครั้งหัวเซาซานก็ตกอยู่ในภวังค์ทำได้ดีมาก ซันโกะนามิและอุสปดีใจฮ่าฮ่าแค่นั้นแหละฉันเป็นใครฉันเป็นตัวตวนใจอันดับหนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนานี่ ซังเจโออดไม่ได้ที่จะสบถก่อนที่เขาจะพูดจบเพียงเพื่อที่จะเห็นหัวเชเชิญส่ายหัวและฟื้นคืนสติในเวลานี้ในที่สุดซังเจโอก็เข้าใจเจตนาดีของเขาอย่างลึกซึ้งเมื่อเทคนิคการสะกดจิตไม่มีประโยชน์กับศัตรูเขาไม่สามารถหลบหนีได้จริงๆหัวเซาซานเกาหัวของเขาและมองไปที่ซังเจโอด้วยความประหลาดใจใช่แล้วแม้แต่ฉันก็สะกดจิตได้ซังเจโอรู้สึกอายทันทีฮิฮิฮิไม่มีอะไรหรอก ได้เวลาอายแล้วหรือยังนามิและอุปบลเสียงดังอย่างช่วยไม่ได้แต่มีวิธีอื่นหัวเฉาเซากำลังปิดล้อมท่าเรือและมีกองเรือนาวิกโยธินอยู่ในทะเลเป็นเรื่องที่กอลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆถ้าฉันรู้ว่าฉันจะไม่มาที่เมืองโลกครูคันคุณอยู่ที่ไหนไม่มีทางอุซับเลือกที่จะริเริ่มที่จะยืนหยัด เอาจริงๆฉันไม่คิดว่าจะเผชิญหน้ากับรองพลเรือเอกเร็วขนาดนี้พวกนายพึ่งฉันมากเกินไปกัปตันอุซับ ในเวลานี้คานกำลังรีบไปที่ท่าเรือเช่นกันแต่ความเร็วของเขาไม่เร็วและดูเหมือนไม่รีบร้อนเลยอย่าปล่อยให้เจ้าเผชิญกับความกลัวเจ้าจะไม่มีวันรู้ว่าศัตรูทรงพลังเพียงใดข้าจะชะลอความเร็วลงเล็กน้อยและให้เจ้าได้เรียนรู้บทเรียนมากพอและเจ้าจะฝึกฝนอย่างแข็งขันในอนาคตส่วนเจ้าจะเป็นเช่นไรถูกฆ่าฮิฮิความรู้ของฉันยังคงอยู่เสมอ คานไม่สนใจเรื่องการนอกใจคู่หูของเขาหากต้องเร่งรีบทุกครั้งที่เกิดวิกฤตทุกคนก็จะเติบโตไม่ได้ ดังนั้นจงเหี้ยมโหดเมื่อจำเป็นเช่นเดียวกับลูฟี่ขอให้พลเรือเอกมีความสุข แล้วลูฟี่จะรู้ว่าเขาต้องปรับปรุง เมื่อเทียบกับการสอนของอาจารย์แล้วยังจำเป็นต้องสัมผัสประสบการณ์การต่อสู้จริงเพื่อให้เติบโตเร็วขึ้นเช่นเดียวกับกรณีของกลุ่มหมวกฟางในหนังสือต้นฉบับแต่ตอนนี้กับคานคานทำได้เพียงสร้างสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถไปที่เกิดเหตุได้เนื่องจากการผัดวันประกันพรุ่งเพื่อให้คู่หูของเขายอมรับการล้างบาปของการต่อสู้ที่เกิดขึ้นจริงฮะผู้หญิงคนนี้คือทาชิงิ คานเห็นหญิงสาวสวมแว่นสวมเสื้อเชิ้ตลายดอกและผมสั้นสีดำกำลังต่อยกำแพงของผู้พักอาศัยดูเหมือนจะมีน้ำตาคลอเบ้าและเธอพึมพำเป็นคำพูดบัดซบให้ตายเถอะโร โรโนอาโซโลทำไมทำไมมีดที่มีชื่อเสียงถึงอยู่ในมือของคนแบบนี้ เพราะฉันเป็นผู้หญิงเลยทำอะไรยากไม่ได้นายดูถูกฉันชัดๆนักล่าโจรสลัดผู้เกลียดชังคานได้ยินอย่างชัดเจนดูเหมือนว่าคุอินะตัวปลอมคนนี้ยังคงได้พบกับโซโลและความแค้นที่มีต่อโซโลยังฝังลึกอยู่เป็นเรื่องจริงที่การตายของคุอินะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากแต่ถ้าเป็น ซี พี ของซอโรและทาชิจิก็ยังสามารถถูกทำลายได้จากนั้นคานก็นึกถึงเรื่องตลกๆถ้าทาชิงิถูกพามาที่ท่าเรือแล้วทาชิงิเห็นท่าทางน่าสมเพชของโซโลฉันไม่รู้ว่าทาชิงิจะมีสีหน้าอย่างไรและตอนนี้อยู่ในเมืองหลกน่าสนใจไหมที่สโมเคอร์และทาชิจิ ออกจากที่เกิดเหตุเร็วเกินไปเมื่อนึกถึงสิ่งนี้คานก็ก้าวไปข้างหน้า สวัสดีมารินน้อยคุณร้องไห้หรือเปล่าคานแกล้งทำเป็นเดินผ่านไปผ่านมาโฆษณาโอ้ขอโทษฉันไม่ได้ร้องให้ฉันแค่ทาชิงเช็ดฉางตาและกำลังจะอธิบายอะไรบางอย่างทันใดนั้นเขาก็เห็นน้ำมีสามเล่มที่เอวของคานและกระโดดขึ้นด้วยเสียงร้องด้วยความประหลาดใจดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ท้องของคานทั้งหมดสาวหน้าจืดคนนี้มันน่าอาย คานถอยหลังไปสองก้าวอย่างรวดเร็วเว้นระยะห่างระหว่างเขากับทาชิงิอาฉันขอโทษฉันตื่นเต้นมากทาชิงิกล่าวในขณะที่ขอโทษอือไปดูก็ได้คานยืนอยู่ตรงนั้นให้เธอเห็น ทาชิงิตื่นเต้นมากเขามองดูที่ด้ามมีดอย่างระมัดระวังจากนั้นหยิบหนังสือเล่มเล็กออกมาแล้วพลิกดูทั้งคนตื่นเต้นนี่คือออบซิเดียนดาบว่องไวที่ดีนี่คือโอนิโตรุรุ่นที่สามยังมีมีดดีๆอายุอีกเล่มดาบที่มีชื่อเสียงมากมายคุณคือสามนักดาบใช่หรือไม่โอ้ไม่ฉันไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนเดียวกับสามนักดาบโจรสลัดผมเขียว แต่ฉันคิดว่ามันเหลือเชื่อที่คุณมีดาบที่มีชื่อเสียงมากมายเมื่อมองเข้าไปในดวงตาที่สดใสของทาชิงิคานก็แนะนำตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำความฝันของทาชิจิคือการรวบรวมมีดที่มีชื่อเสียงทั้งหมดแต่น่าเสียดายที่เขาไม่มีความสามารถพอที่จะเทียบเคียงได้ นี่ยังโทษสม็อกที่ไม่รู้จักสอนคนแล้วยังแบกรับไว้ทั้งวันเขาส่งทาชิงิไปอยู่ในมือของเฮกันและฮินะดีกว่าเขาเช่นนี้เขาหยิ่งยโสตลอดทั้งวันไม่มีความสามารถที่แท้จริงและสร้างปัญหามากมายทาชิจิถูกสโมเคอร์ลากลงไปอย่างแน่นอนคานพูดเบาๆคุณชอบมีดที่มีชื่อเสียงไหมทาชิจิพูดอย่างเด็ดขาดใช่ความฝันของฉันคือการรวบรวมมีดที่มีชื่อเสียงและคว้ามีดที่มีชื่อเสียงทั้งหมดจากคนร้ายโฆษณาฮิฮิเธอต้องแข็งแกร่งพอไม่งั้นเธอแย่งมีดของคนร้ายไม่สำเร็จแต่มีดของเธอเองเข้าไปแทนฉันฉันก็รู้เหมือนกัน แต่ฉันยังอ่อนแอเกินไป ทาชิงิรู้สึกหดหู่ใจมากบางทีเธออาจจะไม่รู้สึกมาก่อนแต่หลังจากต่อสู้กับโซโลผมสีเขียวเธอรู้ว่ากำลังของเธอไม่เพียงพอที่จะคว้าดาบของผู้ร้ายเธอไม่สามารถแม้แต่จะถือดาบของเธอเองนี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าความแข็งแกร่งนั้นสำคัญมาก แน่นอนว่ารูปแบบสามดาบของโจรสลัดผมเขียวที่คุณกล่าวถึงนั้นไม่แข็งแกร่งเกินไปและมันกำลังถูกแมงมุมผีทำลายล้างที่ท่าเรือคานพูดอีกครั้งพลเรือโทผีแมงมุมกองบัญชาการกองทัพเรือกลับมาแล้วทาชิงิประหลาดใจพลเรือเอกิซารุก็อยู่ที่นี่ด้วยคุณอยากดูไหมไปต้องไป หลังจากจับทาชิงิได้สำเร็จทั้งสองก็มุ่งหน้าไปยังท่าเรือ อ้อฉันไม่รู้จักชื่อของสุภาพบุรุษคนนั้นเออฉันชื่อคานฉันชื่อทาชิกิในอนาคตเราจะพูดถึงดาบที่มีชื่อเสียงได้ท่าเรืออยู่ไม่ไกลและคานกับทาชิกิก็ไปถึงที่นั่นในไม่ช้าลูฟี่ซึ่งกำลังต่อสู้กับคิซารุอย่างหนักสัมผัสได้ถึงการมาถึงของคานในทันทีและรอยยิ้มสดใสก็เปิดขึ้นที่มุมปากของเขาเกือบทำให้ดวงตาของคิซารุตาพร่าโอ้โอ้โอ้ ตอนนี้ฉันยังยิ้มได้ขอให้รอยยิ้มนี้อยู่ในเมืองลบตลอดไปชงโกอยู่สูงแปดฟุตหวือบูมบูมบูมอนุภาคแสงจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหาลูฟี่ตลอดเวลาลูฟี่เต็มไปด้วยความรู้และหลบการโจมตีด้วยความยากลำบากโฆษณา แต่ลูฟี่รู้สึกโล่งใจมากเพราะคานมาเขาไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของเพื่อนและเขาสามารถสู้กับคิซารุได้ด้วยกำลังทั้งหมดที่มีคานควบคุมสถานการณ์ในกองถ่ายได้อย่างสมบูรณ์โซโลและซันจิร่วมมือกันต่อสู้กับแมงมุมผีไม่ต้องพูดถึงว่าตอนนี้มันน่าสังเวชแค่ไหนเลือดไม่เพียงพอที่จะอธิบายพวกมันจากนั้นก็มีอุซับที่บินอยู่ในอากาศและโจมตีด้วยหนังสติ๊กยักษ์แต่การโจมตีนั้นไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับหัวเซาซานหัวชาวซานมักจะพุ่งขึ้นไปในอากาศเพื่อดึงอุซับลงมาและถูกับพื้นถ้าอุซับไม่กินผลแฟนทอมบิสเขาคงกรอก ตาและหมดสติไปแล้ว นามิซันโกและลิจิยังคงต่อสู้อย่างหนักกองเรือนาวิกโยธินโจมตีรุนแรงเกินไปพวกเขาทั้งสามรีบร้อนและลิจิถูกยิงด้วยซ้ำช่างเป็นการต่อสู้ที่น่ากลัวจริงๆใบหน้าของทาชิงิซีดลงโรโรโนอาโซโลที่ฉันเทียบไม่ได้ช่างน่าสมเพชภายใต้เงื้อมือของรองพลเรือโท อย่างไรก็ตามเมื่อเธอพูดคานไม่ได้อยู่เคียงข้างเธออีกต่อไปฉันเห็นคานหลบอยู่ข้างหน้าอุซับและออบซิเดียนก็ดึงมีดออกมาและแสงไฟฟ้าสีดำก็ฟันเข้าที่หัวเซาซานโดยตรงและสับหัวเชาซานขึ้นไปในอากาศทันทีอาจารย์คานทุกคนประหลาดใจและในขณะเดียวกันความมั่นใจของพวกเขาก็กลับคืนมา คานยิ้มและพูดว่าพวกคุณเคยสัมผัสความน่ากลัวของนาวิกโยธินไหมนี่เป็นหลักสูตรพิเศษและมันจะทำให้คุณเข้าใจความน่ากลัวของแกรนไลน์ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาทุกคนก็เข้าใจผู้เขียนร่วมคานรู้อยู่เสมอว่าสถานการณ์ของพวกเขาไม่ดีแต่จงใจไม่มาที่นี่เพียงเพื่อให้พวกเขารู้สึกว่าพลังการต่อสู้ขั้นสูงของนาวิกโยธินนั้นทรงพลังเพียงใดผู้ชายคนนี้เป็นเพียงปีศาจ